แสงของไฟฉาย ACEBEAM L17 ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นกระทัดรัด เน้นพุ่งเหมือนกัน ขึ้นเทอร์โบครับ ลำแสงพุ่งใช้ได้ครับ ในขณะที่ไฟฉายกระทัดรัด อยู่ในมือแค่นี้เอง แสงแนวกว้างครอบคลุม มองเห็นอุปสรรคก้อนหิน ต้นหญ้าต่างๆ ถ้าเดินส่องนำทางไป ได้ชัดเจนครับ ขณะที่ลำแสงก็พุ่งนำทางไปได้ดี เมื่อชี้ขึ้นฟ้า พุ่งชี้ดาวได้ครับ ชัดเจน สมกับเป็นไฟฉายคุณภาพครับ ถือขนาดนี้ยังถือไหวครับ นี่ขึ้นเทอร์โบ ความร้อนมาแต่ ถือสบายๆ อุ่นๆ เล็กน้อย